สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขปลดหนี้ค่ะ งวดประจำวันที่1 กรกฎาคม 2564 ค่ะ ค่ะเมื่อรอบที่แล้วนะคะเลขปลดหนี้นะคะอาจารย์พงศกรให้247มา1ตัวค่ะ
อย่างน้อยต้องมา1ตัวนะครับ
ค่ะ
ก็มา
7 ค่ะ
7 ครับจับคู่71เฮงปังดังรวยไปผ่านไป1สูตรสูตรที่2คือไหว้เทพแล้วปังนะครับ ไหว้เทพแล้วปังรอบที่แล้วอาจารย์ให้อะไรครับ
ค่ะ อาจารย์พงศกรให้3645มา1ตัวค่ะ
ครับก็ไปเข้าเลข6นะครับ61 นั่นเองนะครับ
ค่ะ
พอเลขออกอะไร861แล้วก็
จ้า
17มันก็เลยเข้า6เห็นไหมอย่างน้อยต้องมา1ตัวไหว้เทพแล้วปังต้องดูให้ดีๆรับรองดาวเด่นจะไม่พลาดนะครับ ดาวเด่นนี่คืออะไรคือเลขเทพ อาจารย์มาตีเป็นดาวอีกทีตีดาวมาเป็นเทพนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นดาวตัวนี้มันจะมาเพราะกลุ่มดาวไหนมีอิทธิพลอาจารย์ถึงจะถอดออกมาเป็นรหัสอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สูตรที่3ครับเลขนำโชคพารวยอาจารย์ก้อย
ค่ะเลขนำโชคพารวยนะคะอาจารย์พงศกรให้6490578นะคะ รอบนี้ให้เลขเด่นด้วยก็คือ458มา1ตัวค่ะ
ครับก็ไปเข้าเลข8เลขวิ่งนะครับ จับคู่หลุดนะครับรอบที่แล้วหลุดกันไป หลุดบ้างแล้วนะครับเลขนำโชคพารวยนะครับเริ่มหลุดแล้วเริ่มหลุดครั้งที่1แล้วนะครับ โอเคต่อไปสูตรที่4ครับ เลขจักรราศีครับเลขจักรราศีรอบที่แล้วให้อะไรครับ
เลขจักรราศีรอบที่แล้วให้6578มา1ตัวนะคะรอบนี้อาจารย์พงศกรให้เลขเด่นด้วย7กับ8มา1ตัวค่ะ
มาถึง2ตัวเลยนะครับแถว 7ก็ไปเข้า
ค่ะ 71
71 8ก็ไปเข้าหลักร้อยจริงๆแล้วอาจารย์ก้อย
เลข 6 ด้วย
4ตัวเนี่ย6 5 7 8เข้า6ด้วยเห็นไหม
ค่ะ
6 8 7 3ตัว4ตัวเข้าถึง3ตัววิ่งยังไงก็รวย นะครับแล้วอาจารย์ให้เลขวิ่ง7 8ยังไงก็โดนนะครับจับคู่ก็ไปโดน7117รวยกันไปนะครับ
ค่ะ สำหรับเลขโสรสพารวยนะคะรอบนี้เหนื่อยขอพักก่อนนะคะ ต้องยอมรับว่าหลุดกันไปเนาะมันก็ต้องมีบ้างนะคะเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับเลขโสรสพารวยนะคะท่านใดอยากได้เลขโสรสพารวยจะไม่มีในคลิปใดๆทั้งสิ้นนะคะต้องเข้ามาในที่
เลข
LINE แอดนะคะสำหรับสมาชิกใหม่นะคะเข้ามาใน LINE
ID Line @pp2456 นะครับหรือสแกนที่ QR code ท้ายรายการนะครับเมื่อสแกนเสร็จหรือเข้ามาแล้วต้องทักสติกเกอร์มานะครับทักอะไรมาก่อนก็ได้นะครับก่อนวันที่1กับ16ของทุกรอบเนี่ยอาจารย์ถึงจะเปิดให้ส่งคำขอผังเลขโสรถพารวยนะครับ
ค่ะ
ทุกสูตรเนี่ยอาจารย์ขอพูดก่อนว่ามันเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับอาจารย์บอกทุกสูตรสวยงามหมดใครไม่ดูถือว่าพลาด
คือสำหรับสมาชิกใหม่เดี๋ยวจะงงเพราะว่าอาจารย์มีหลายสูตรแต่แต่ละสูตรเนี่ยเข้าต่อเนื่องสถิติค่อนข้างดีคุณลองดูค่อยๆดูค่อยๆพิจารณาชอบสูตรไหนลองตามสักสูตรหนึ่งโอกาสที่จะหลุดน่ะมันน้อยค่ะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะไหว้เทพแล้วปังเนี่ยพลาดไม่ได้เลยทีเดียว
ใช่เลย
เพราะต้องบอกก่อนว่าบางท่านเนี่ยไม่ได้เสี่ยงโชคแต่คุณสามารถไปไหว้เทพตามที่อาจารย์พงศกรแนะนำในแต่ละรอบได้15วันเนี่ยไหว้ทีเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะคะ
คือไหว้เทพและปังอาจารย์คำนวณอย่างรอบที่ผ่านมาเนี่ยคือออกลอตเตอรี่ออกวันที่1ใช่ไหมอาจารย์จะคำนวณต่อจากวันที่1ก็คือวันที่2มาถึงวันที่16ของรอบนี้เอ้ยไม่ใช่สิพูดผิดงวดที่แล้วออกสลากกินแบ่งรัฐบาลออกวันที่16อาจารย์ก็คำนวณจากวันที่17ช่วงวันที่17ถึงวันที่1กรกฎาคมนะครับว่าดวงดาวตัวไหนทำงานเทพตรงไหนทำงานดาวตัวไหนทำงานนะครับอาจารย์จะคำนวณช่วงนี้ให้คุณไหว้แล้วจะช่วงนี้แต่ละช่วงเนี่ยไหว้เทพ
ง่ายๆว่าสื่อกับท่านได้
ไหว้แล้วปังว่างั้นเถอะนะครับ
บางทีอาจารย์บอกว่าให้ไหว้องค์นั้นองค์นี้องค์นู้นคือคุณนับถือเคารพหรือคิดว่าสื่อกับองค์ไหนได้คุณเอาสักหนึ่งองค์ไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะสื่อยิงตรงไปอย่างเงี้ยนี่คือเคล็ดลับมีคือเทคนิคเลย
เอาดีกว่า ไม่ไหว้เลย ครับ
นะคะบางท่านน่ะมีอยู่แล้วบนหิ้งพระก็ไม่ต้องไปสรรหาที่ไหนนะคะเป็นปกติเลยค่ะ
ไปถ้ายังไม่ฟังกลับไปย้อนฟังนะครับโอเค
ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งกับเทปนี้
24พลังจักรวาลของอาจารย์ก้อยนะครับงวดที่แล้วให้เด่น1ครับมาครบเลยครับ861แล้วก็17เข้าหมดเลย1เห็นไหม
จำได้ว่ามีอยู่วันหนึ่งที่ให้ตอง1
ทุกประตู
1 1 1ยังพูดกับอาจารย์พงศกรสงสัยงวดนี้1จะมาเพราะเขาย้ำมากเลยว่า1แน่ๆเลย
ครับ ใช่นะครับก็วันไหนเข้าบ้างก็ตามไปดูนะครับส่วนทูปเทวะก็เข้าอีกเหมือนกันนะครับเข้า
ค่ะ ค่ะ
71วันไหนไม่รู้ไปดูเอา <laughs> เนื่องจากเราอัดกันหลายสูตรนะทั้งหมดที่พูดคือ7เทปแล้วนะครับมีอะไรก็ลองดูสิอ่ะว่าไหว้เทพแล้วปังจักรราศีเลขปลดหนี้
ค่ะ
เลขนำโชคพารวย4เข้าไปแล้ว5ก็คือทูปเทวะ6
ไพ่ยิปซี
ไพ่ยิปซี
ใบไม้
7ใบไม้
ค่ะ
เฉพาะนี่คือสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เข้าไป7รายการ7เทปแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่รวมกับเทปที่ราศีอื่นๆอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วท่าน ที่ชอบสลากกินแบ่งรัฐบาลก็อย่าลืมดู
ค่ะ ชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะขอประกาศข่าวประกาศงานนะคะวันอาทิตย์ที่ 27 มิถุนายน 2564 นี้อาจารย์พงศกรจะจัดพิธีบวงสรวงพระราหูกลางราศีนะคะ ก็ 9 เดือนเจอกัน 1 ครั้งค่ะเพราะว่าถ้าพระราหูย้ายราศีก็คือจะ 18 เดือน 1 ปีครึ่งอะค่ะจะเจอกันครั้งหนึ่งนะคะพิธีดีๆอย่างนี้ไม่อยากให้ทุกท่านพลาดนะคะท่านใดสนใจก็รีบทักทายเข้ามานะคะยังทันค่ะ ต้องบอกก่อนว่ารอบนี้ต้องขออนุญาตนะคะเป็นลักษณะฝากรายชื่อเท่านั้นค่ะ
เพราะทุกปีกลางราศีเราจะไปจัดพิธีที่วัดโล่สุทธาวาสอ่างทอง
คือ ค่ะ
ปีนี้ไปไม่ได้ครับสถานการณ์ ไม่ปกติ
เอื้ออำนวยนะคะต้องบอกก่อนด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเราก็ปรับเปลี่ยนเพราะจริงๆเราจะไม่จัดแต่ท่านพระราหูไม่ยอมค่ะ
ไม่ยอมครับ
ท่านมาสื่อกับลูกศิษย์นะคะมาแจ้งข่าวสารนะคะประมาณนี้เราก็ทราบดีซึ่งจริงๆปกติเราก็ไหว้กันเป็นปกติอยู่แล้วแต่พิธีบวงสรวงพิธีใหญ่ๆแบบนี้พลาดไม่ได้คือเราเคยจัดเคยทำให้ท่านทุกปี
ใช่
ค่ะเคยทำบุญ
เพราะท่าน
ต้อง
เราไหว้เทพเนี่ยเราใช้บุญนำก่อนนะครับ
ค่ะ
ท่านถึงชอบมากเมื่อท่านชอบแล้วเป็นที่พอใจประทานโชคลาภให้เราแน่นอนให้ทุกคนชีวิตดีขึ้นอย่างน้อยจะเจออุปสรรคเนี่ยหรือมีหนักก็จะเบาลงนะครับ
เพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะก่อนงานประมาณ9 โมงเช้าช่วง9 โมงเช้าถึง9 โมงครึ่งเนี่ยอาจารย์นิมนต์พระมานะคะที่จะมาถวายผ้าไตรนะคะและถวาย สร้างพระพุทธรูปนะคะถวายพระด้วยนะคะก็อยากให้ทุกคนมาร่วมบุญกันนะคะถ้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาเพราะว่าเรามีการที่จะ ถวายผ้าไตรเนี่ย เจ้าภาพผ้าไตรเนี่ยชุดละ 2,500 บาทเจ้าภาพสร้างพระพุทธรูปชุดละ 2,500 บาทแต่ถ้าท่านใดกำลังทรัพย์ไม่ถึงไม่เป็นไรอยากจะร่วมบุญกับเราเท่าไหร่ก็ได้นะคะตามกำลังทรัพย์ท่านก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะยินดีเป็นสะพานบุญให้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเลขปลดหนี้ประจำวันที่ 1 กรกฎาคม เลขปลดหนี้ประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะคะอาจารย์พงศกรให้เลขอะไรบ้าง
ครับคำนวณดวงดาวบนท้องฟ้าแล้วด้วยศาสตร์ของโหราศาสตร์นะครับดาวที่จรณวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะครับในเวลาที่ 15 นาฬิกากว่าๆนะครับก็ต้องดูว่ากำลังหมุนในกองฉลากกันอยู่เลยนะครับเลขตรงนั้นน่ะพิกัดเนี่ยว่าพิกัดตรงนั้นแล้วเวลานั้นน่ะดาวตัวไหนทำงานนะครับอาจารย์คำนวณดวงดาวแล้วเนี่ยเลขปลดหนี้เนี่ยรอบนี้ มันจะมีเลขดังนี้ ได้แก่เลข 3 เลข 7 เลข 6 ทั้งหมด 3 เลขนะครับ 3 7 6นะครับอย่างน้อยต้องมา1ตัวอาจารย์บอกว่าไงเลขปลดหนี้ทุกงวดเราจะเหลือแค่3ตัวใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มาจับคู่ให้อีกทีหนึ่งจากเลข10ตัว1ถึง0มี10ตัวอาจารย์ตัดให้เราเหลือ7ตัวเอ้ยตัดเหลือ3ตัวเมื่อเหลือ3ตัวเสร็จเราดึงมาก่อน3ตัวมาวางจับคู่กันมันก็จะเหลือตัวถูกแค่แถวเดียวหรืออาจจะ2แถวถูกไหม เพราะมันมี3ตัวกับ2ตัว มันก็ยังถูกทั้งท้าย2ตัวท้ายกับ2ตัว ธรรมดา นะครับ2ตัวท้ายรางวัลที่1เห็นหรือยังง่ายๆก็แค่นี้นะครับที่พูดมาทั้งหมดคืออาจารย์กรองและล่อนตะแกรงให้แล้วจาก10ตัวเหลือแค่3ตัวคุณก็มาเลือกเอาเพราะอย่างรอบที่แล้วเนี่ยเหลือ3ตัวเนี่ยก็ไปเข้า7ตัวหนึ่งแต่รอบก่อนนี่เข้าถึง2ตัวเห็นไหมเข้าสวยๆหรูๆบางงวดก็เข้าถึง3ตัวเลยนะครับอาจารย์บอกว่าเทปดีๆใครไม่ดูถือว่าพลาด ครับมาดูกันครับ อาจารย์ให้เลขเด่น376ใช่ไหมครับมาดูกันว่าจับคู่เลขอะไรบ้างเริ่มจากแถว3ครับอาจารย์ก้อย
แถว3นะคะอาจารย์พงศกรจับคู่ให้31 32 36 37 38และ39ค่ะแถว7นะคะจับคู่ให้70 71 73 74 78และ79 ค่ะ
แถว 6ครับ
แถว6จับคู่ให้60 62 64 67 68และ69ค่ะ
ครับ รอบนี้ นะครับ ตำแหน่งดาว7 376นะครับตำแหน่งดาว7รอบนี้ มันสวยน้อยไปหน่อยนะครับเพราะเป็น ถึงดาวอยู่ในโหราศาสตร์ดวงจักรราศีบอกว่า7เนี่ยหรือเสาเนี่ยเป็นเกษตรแต่เกษตรของเขาเนี่ยอยู่นานในราศีนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยู่ถึง2ปีครึ่งมันจะเป็นเกษตรได้ทุกรอบเป็นไปไม่ได้นะครับรอบนี้เมื่อขยายลงไปดูแล้วมันกลายเป็นเกษตรแต่เป็นนิด รากข้างในของไส้ชะตาดาวเสาร์คือนิดนะครับก็นิดแปลว่าช้าเนิ่นนานนะครับก็แปลว่ารอบนี้เสา
ก็แปลว่านิดเดียวมาสาย
มาสายนะครับรอบนี้ตัดเสาเหลืออีกแค่2ตัวง่ายแล้วยังง่ายเข้าไปแล้วนะรอบนี้
ก็เหลือ 3กับ6
ขอให้ตัวตัดไม่ผิดเท่านั้นแหละ
ค่ะ
<laughs> ก็จะเหลือแค่2ตัวเลข3กับเลข6นะครับ ครับผมก็ชอบเลขไหนคุณก็ไปดึงเลขนั้นในแถวนั้นคุณว่าตัวไหนดับสมมติบางคนมีสูตรดับก็ตัดออกเท่านั้นเอง
ตัดออก ก็จะง่ายขึ้นนะคะ
ง่ายขึ้นนะง่ายขึ้นเฮ้ยฉันฝันดีฝันเด่นโอ้นี่ไปขูดต้นไม้ ไปขูดต้นไม้มาหลายต้นนะครับไปขอกุมารมาหลายที่เลขเดียวกันเนี่ยมีตัวนี้ติดมาเลขนี้มาแน่ๆคุณก็ไปดูในแถวนั้นนะครับแต่ถ้า2ตัวอย่างเช่น3กับ6ไม่มีเลขของคุณคุณก็เอามาจับคู่เลยง่ายนิดหนึ่งนะครับอาจารย์กรองร่อนพิจารณาให้แล้วนะครับง่ายเข้าไปใหญ่เลยนะครับในรอบนี้ขอให้ทุกท่านเฮงปังดังรวย
ค่ะ ท้ายนี้นะคะก็ขอฝากงานดีๆพิธีกรรมดีๆอย่างพระราหูเอาไว้ด้วยนะคะท่านใดสนใจรีบทักทายเข้ามาหรืออยากจะมาร่วมบุญกับเราก็ได้ยินดีนะคะแล้วสำหรับท่านใดที่โอนเงินเข้ามาร่วมบุญ ขอโทษค่ะสำหรับท่านใดที่โอนเงินเข้ามาร่วมฝากรายชื่อนะคะพระราหูกลางราศีนะคะอาจารย์จะส่งคำอธิษฐานให้นะคะท่านใดยังไม่ได้ให้รีบติดต่อเข้ามานะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งท่านค่ะยังหาตัวไม่เจอนะคะโอนเงินมาเวลา 11:36 น.นะคะ
วันที่
จำวันที่ไม่ได้ค่ะไปดูนะคะใครโอนเงินมาวันที่ 11เวลา 11:36 น.นะคะให้รีบติดต่อมา
โอนมาเสร็จ คุณต้องส่งสลิปมาให้อาจารย์
ไม่งั้นเราไม่รู้ไงคะว่าใคร
แล้วก็ส่งชื่อนามสกุลด้วย
ค่ะ
นะครับวันเดือนปีเกิดแล้วก็เบอร์โทรของคุณเผื่อมีปัญหาอาจารย์สงสัยอาจารย์โทรกลับไปนะครับเพราะว่าอาจารย์ใช้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยคือการพิธีบวงสรวงและประกาศต่อองค์พระราหูเทวาคุณโอนตังมาเฉยๆแล้วคุณเงียบๆอาจารย์ไม่รู้นะ
ค่ะ ค่ะ ว่าใคร
อาจารย์บอกให้แต่อาจารย์อาจจะส่งเข้าไปบอกว่านี่เงินมีเจ้าของแต่ว่าหาเจ้าของไม่เจอ
ค่ะ
แล้วคุณมาบอกทีหลังมันไม่มีประโยชน์แล้วนะอาจารย์ก็จะบอกกับพระรู้ว่า
มันเหมือนจ่าหน้าไปรษณีย์อ่ะ
อาจารย์ก็จะบอกว่าเงินก้อนนี้เจ้าภาพส่งมาแต่ไม่รู้ชื่อเขาไม่ได้แจ้งมาขอพระราหูก็เข้าไปคุ้มครองอะไรประมาณนี้อาจารย์ก็พูดได้เท่านี้แต่ถ้ามีชื่อนามสกุลคนอยู่คนไหนอยู่ต่างประเทศระบุประเทศมาด้วยถ้าระบุเมืองที่อยู่ได้ยิ่งดีจำไว้นะอาจารย์ก็จะบอกกับท่านว่าคนนี้นามสกุลนี้กนกวันน้อยแนบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่เมืองอะไร
อยู่เดนมาร์ก
อยู่เดนมาร์กอย่างนี้เป็นต้นอยู่เดนมาร์กก็ไปถึงอยู่อเมริกาก็ไปถึงอยู่สหรัฐก็ไปถึงเนเธอร์แลนด์ก็ไปถึง
เยอรมันก็ถึง
ไปถึงหมดนะครับขอให้คุณต้องบอกมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วฤทธิ์ของเทพเจ้าหรือเทวดานะครับ ไปทั่วโลกอยู่แล้วไม่ต้องกังวลพลังของเทวะหรือพุทธะก็ไปถึงนะอาจารย์บอกพลังพวกนี้สื่อไปได้หมดแหมเหมือนมือถือเลยนะครับวิ่งปื๊ดไปเลย
เดี๋ยวนี้ยุค 5G อะค่ะ
อยู่ 5G จะไป 6G อยู่แล้วนะครับ
ค่ะท้ายนี้นะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุทั้งหลายทั้งปวงนะคะขอให้ดวงตาเห็นแต่ตัวเลขและมีโชคลาภกันทั่วหน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ